ศิลปะแห่งการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ การเดินทางสู่การเติบโตอย่างแท้จริง สวัสดีครับ ผมอยากเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆ ที่อาจเคยแวบขึ้นมาในใจคุณ ทำไมเราถึงรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยดีพอ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เราทำงานแล้วพลาด เวลาที่เราโพสต์รูปลงโซเชียลแล้วเทียบกับคนอื่น หรือแม้แต่เวลาที่เรามองกระจก แล้วเห็นตัวเองที่ไม่เหมือนภาพในอุดมคติ หลายครั้งเราเหนื่อยจากการพยายามจะสมบูรณ์แบบ และยิ่งพยายามเราก็ยิ่งรู้สึกห่างไกลจากมัน วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาเรียนรู้ศิลปะแห่งการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ สิ่งที่อาจทำให้ชีวิตเรานุ่มนวลขึ้น อบอุ่นขึ้น และเบาสบายขึ้น ลองสังเกตดูนะครับ เราเติบโตมาในสังคมที่มักสอนว่าความสมบูรณ์แบบคือคำตอบ ในสังคมที่ขับเคลื่อนด้วยการเปรียบเทียบ และการสร้างภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบบนโซเชียลมีเดีย เรามักจะหลงลืมไปว่า มนุษย์ทุกคนมีข้อผิดพลาด และความไม่สมบูรณ์แบบอยู่ในตัว การไล่ตามความสมบูรณ์แบบอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่เพียงแต่ทำให้เราเหนื่อยล้า แต่ยังบั่นทอนคุณค่าในตัวเองอีกด้วย การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ จึงไม่ใช่การยอมแพ้หรือการหยุดพัฒนาตัวเอง แต่เป็นศิลปะแห่งการมองเห็นคุณค่าในทุกแง่มุมของชีวิต ทั้งในส่วนที่สวยงามและส่วนที่เป็นรอยตำหนิ ซึ่งนำไปสู่การเติบโตที่ยั่งยืนและลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม รากฐานทางปรัชญาและจิตวิทยา แนวคิดเรื่องการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบไม่ได้เป็นเพียงกระแส แต่มีรากฐานที่มั่นคงในหลายศาสตร์ ปรัชญาเซนและวาบิซาบิ วาบิซาบิเป็นปรัชญาความงามของญี่ปุ่นที่ให้ความสำคัญกับความไม่จีรัง ความไม่สมบูรณ์ และความเรียบง่าย ยกตัวอย่างเช่น ชามที่ถูกทำขึ้นด้วยมือย่อมมีรอยบิ่นหรือรอยแตกที่แตกต่างกันไป ซึ่งถูกมองว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่บอกเล่าเรื่องราวของมัน การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบก็เช่นกัน เราทุกคนมีร่องรอยของการเดินทางชีวิตที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้ จิตวิทยาเชิงบวก Positive Psychology นักจิตวิทยาอย่างดรเบรเน่ บราวน์ได้ศึกษาเรื่องความเปราะบางและคุณค่าในตัวเองอย่างลึกซึ้ง เธอชี้ให้เห็นว่าการที่เรากล้าเปิดรับความไม่สมบูรณ์แบบ คือการแสดงออกถึงความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันคือการที่เราเลือกที่จะรักตัวเองโดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ใช่การรอให้เราสมบูรณ์แบบก่อนถึงจะรักตัวเองได้ การตระหนักรู้ในตนเอง mindfulness การฝึกสมาธิหรือการตระหนักรู้ในปัจจุบัน ช่วยให้เรามองเห็นความคิดและความรู้สึกของตัวเองได้อย่างเป็นกลาง ไม่ตัดสินถูกผิด และไม่หลงไปกับความต้องการที่จะสมบูรณ์แบบตลอดเวลา เมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน เราจะตระหนักได้ว่าทุกช่วงเวลามีความหมาย แม้จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากก็ตาม ผลกระทบเชิงบวกจากการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่แค่แนวคิดที่สวยงาม แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพจิตและชีวิตของเราอย่างแท้จริง ลดความกดดันและความวิตกกังวล เมื่อเราเลิกพยายามที่จะสมบูรณ์แบบในทุกเรื่อง ความคาดหวังที่เคยกดดันก็จะลดลง ทำให้เรามีพื้นที่ทางใจมากขึ้นที่จะใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ เพิ่มความยืดหยุ่นทางอารมณ์ เมื่อเรายอมรับว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะสามารถลุกขึ้นใหม่จากความล้มเหลวได้เร็วขึ้น เพราะเราไม่ได้มองว่าความล้มเหลวคือจุดจบ แต่เป็นเพียงบทเรียนหนึ่งในชีวิต สร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง การที่เรากล้าเปิดเผยความเปราะบาง และยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและจริงใจกับผู้อื่นได้ เพราะคนอื่นจะรู้สึกว่าพวกเขาก็สามารถเป็นตัวเองได้อย่างไม่ต้องกลัวการตัดสิน ปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์ เมื่อความกลัวที่จะทำผิดพลาดลดลง เราจะกล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ และออกจาก comfort zone มากขึ้น ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการคิดนอกกรอบ เส้นทางสู่การยอมรับตัวเองในชีวิตประจำวัน เปลี่ยนบทสนทนาในใจ ลองสังเกตตัวเองว่า เมื่อทำผิดพลาดแล้ว เราพูดกับตัวเองอย่างไร หากเรามักจะตำหนิตัวเองอย่างรุนแรง ลองเปลี่ยนเป็นพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา เหมือนกำลังปลอบเพื่อนที่ทำผิดพลาด ฝึกความเมตตาต่อตนเอง self compassion เมื่อเจอปัญหาหรือความยากลำบาก ลองถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไรในตอนนี้ และปฏิบัติกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน เขียนบันทึกความไม่สมบูรณ์แบบ ลองเขียนบันทึกเรื่องราวในชีวิตที่เราเคยทำผิดพลาด หรือเรื่องที่เราไม่สมบูรณ์แบบ แล้วทบทวนดูว่าเรื่องราวเหล่านั้นได้สอนอะไรเราบ้าง หยุดเปรียบเทียบ เลิกเปรียบเทียบชีวิตของเรากับภาพที่เห็นบนโซเชียลมีเดีย เพราะภาพเหล่านั้นมักจะเป็นเพียงส่วนที่ดีที่สุดของชีวิตที่ถูกคัดเลือกมาแล้ว มองความผิดพลาดเป็นข้อมูล เมื่อทำผิดพลาดให้มองหาว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง ไม่ต้องโทษตัวเอง แต่ให้ใช้ความผิดพลาดนั้นเป็นข้อมูลเพื่อปรับปรุงในครั้งต่อไป การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด ยิ่งเราเข้าใจและยอมรับตัวเองได้มากเท่าไหร่ ชีวิตของเราก็จะยิ่งเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และอิสรภาพมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเรายอมรับข้อบกพร่อง ใจเราจะเบาขึ้น ไม่ต้องกังวลตลอดเวลา ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น เพราะเราไม่ได้คาดหวังให้ใครสมบูรณ์แบบ เรากล้าลองสิ่งใหม่ๆ เพราะไม่กลัวความล้มเหลว เรามีความสุขกับปัจจุบัน แทนที่จะรอวันที่ทุกอย่างจะ perfect ผมเคยเจอศิลปินคนหนึ่ง เขาบอกว่าเวลาวาดภาพ เขาไม่ได้อยากให้เส้นตรงเป๊ะ แต่เขาอยากให้เส้นนั้นมีชีวิต และมันก็จริง เส้นที่ไม่ตรงกลับเต็มไปด้วยพลัง และความสดใหม่นั่นแหละครับ ผมอยากทิ้งท้ายไว้ว่า บางทีความสมบูรณ์แบบอาจไม่ใช่คำตอบของชีวิต สิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย อาจไม่ใช่การไม่มีรอยร้าว แต่การมีรอยร้าวที่ส่องแสงได้ต่างหาก อย่างที่เลโอนาร์ดโคเฮนเคยเขียนไว้ There is a crack in everything. That's how the light gets in. ทุกสิ่งมีรอยร้าว และนั่นแหละคือทางที่แสงส่องเข้ามา วันนี้ลองมองหาความไม่สมบูรณ์เล็กๆ รอบตัวคุณ แล้วถามตัวเองว่า ในรอยร้าวนั้นมีความงามซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง ขอบคุณที่รับฟัง ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างเบาสบาย และยอมรับความงดงามในความไม่สมบูรณ์แบบของคุณ